สวัสดีครับอยู่กับแท็กนะครับแปดสี่ตัว Channel นะครับ วันนี้เราจะมาปิ้งย่างปลาดุกนะครับ ครับเราก็นี่ครับ ทำปลาดุกไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ใช้ปลาดุกเป็นสี่ตัวนะครับ วันนี้เนาะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเอาขี้อะไรมันออกให้เรียบร้อยนะครับ เนาะแล้วก็ทำเป็นบากนะครับทำเป็นบั้งเลยเนาะ ทำเนี่ยนะเป็นลองเป็นลองเพื่อที่จะให้มันซึมเข้าเนื้อเนาะ โอเคนี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา ล้างเนาะไม่ให้มัน คาวนิดนึง ใช้เป็นน้ำส้มแล้วกัน ครับน้ำส้มนะครับ เทลงไปเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ เพื่อที่ไว้ไม่ให้ปลามันคาวนะครับ เนาะหรือใครจะใช้เป็นเกลือด้วยก็ดี ใช้เป็นน้ำส้มสายชูแล้วกัน ครับใส่เกลือลงไปนะครับ โอเคประมาณนี้ ขยำเลยครับคน เนาะเราก็ตัดเอาเงี้ยงมันออกด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะแทงมือเอาเจ็บปวดนะครับอืม ครับนี่ครับเราใส่ไปแล้วมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยลื่นนะครับนี่ นี่ครับขยำขยำคนๆเนาะเขี่ยท้องมันให้ดีๆ จะได้ไม่คาว เวลาเราปิ้งเราย่างมันจะได้ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นคาวนะครับ ตามหางตามอะไรมันเลย ครับนี่ครับก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจับดูมันก็ไม่ลื่นนะครับ เนาะไม่เป็น ลื่นๆเป็นแบบน้ำคาวปลาเนาะโอเคก็ประมาณนี้โอเคเราไปปรุงกันเลย ครับน้ำปลาสองช้อนนะครับโอเคหนึ่งช้อนแล้วครับช้อนที่สองนะครับใส่ลงไป ครับซอสปรุงรสนะครับประมาณนี้นะครับ ครับเกลือครับประมาณช้อนหนึ่งนะครับ ผงชูรสประมาณครึ่งช้อนนะครับใส่ลงไป ครับรสดีครึ่งช้อนนะครับ โอเคครับเราใช้ผงกะหรี่นะครับประมาณนี้นะครับช้อนหนึ่ง ใส่ให้สีมันสวยนะครับ โอเคประมาณนี้ ครับเราก็เนาะ ขยำขยำเนาะคนให้เข้ากันเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ครับเราก็เอาไม้เนาะเสียบปากลงไปเนาะ เพื่อที่ไม่ให้มันเวลาเราปิ้งมันจะได้ไม่ไม่หักไม่หลุดไม่อะไรนะครับ ใครไม่มีไม้ไผ่เหลานะครับเนาะเราก็ใช้เป็นไม้ตะเกียบ เนาะ ไม้ตะเกียบเนาะเสียบเนาะเพื่อที่ไม่ให้ปลามัน มันหักหรือมันหลุดเนาะ ใครไม่มีไม้ไผ่เราก็ใช้เป็นไม้ตะเกียบเนาะ ภาษาลาวเขาเอิ้นไม้ทูเนาะอืมไม้ทู ไม้ทูมันมีวันกับทูไงสองอัน คู่หนึ่งเขาเรียกไม้ทู เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปปิ้งย่างกันเลยโอเค ครับเราก็เตรียมเตาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเหล็กย่างเหล็กปิ้งแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเราปลาใส่ปิ้งกันเลยย่างกันเลย นะครับเราเสียบไม้ใช่ไหมปลาดุกมันจะตรงนะครับ ถ้าเราไม่เสียบไม้มันจะคดมันจะงอเวลาเรา ปิ้งเวลาเราอะไร เวลาเรากลับปลากลับอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะหัก หรือหัวหลุดหางหลุดบ้างอะไรเงี้ยนะครับเออ โอเค ครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับปลาดุกเรา ปลาดุกที่ใช้ก็เป็นประมาณเนาะ ขนาดสี่ตัวเนาะประมาณโลครึ่งเนาะ สี่ตัว เราใส่สีเหลืองๆนะครับเป็นขมิ้นนะครับ อันนี้เราทำรับประทานเองนะครับมันก็เลยแบบอยากทำให้แบบมีสีสันหน่อยเนาะปลาจะได้เหลืองสวย โอเคก็ประมาณนี้ ครับเราก็นี่ครับเอาไม้เสียบเนาะ ใช้เป็นไม้ไผ่เราก็ได้ครับไม่งั้นก็เป็นไม้ตะเกียบเนาะไม้ทูเนาะ ภาษาลาวเอิ้นไม้ทูเนาะไม้ตะเกียบเนาะ เพื่อเสียบเข้าไปในตัวปลานะครับเพื่อที่ว่าไม่ให้มันหักเนาะ เราใช้พัดลมเป่านะครับ เนาะสูตรของเราก็คือพัดลมเนาะ เอาพัดลมมาเป่ามันจะได้แบบไม่ให้ปลามันไหม้นะครับ เนาะ เป็นสูตรของเราเองนะครับ ถ้าเราไม่ใช้พัดลมเป่าเวลาเราปิ้งเราย่างมันจะต้องใช้ไฟอ่อนกว่านี้นะครับเวลา แต่มันจะไหม้นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้พัดลมเป่ามันจะไม่ค่อยไหม้นะครับ นะครับในท้องจะมีไข่ด้วยนะครับตัวสองตัวนี้มีไข่นะครับนี่ครับไข่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ไข่ปลาดุกนะครับนี่ครับสองตัวจะมีไข่นะครับ ครับเหลือส่วนหัวมันนะครับ เราก็ได้ปิ้งหางปิ้งส่วนอะไรเรียบร้อยแล้วเหลือแต่หัว ถ้าหัวสุกก็สุกเลยนะครับเดี๋ยวอีกเนาะ แป๊บหนึ่งก็สุกแล้วนะครับ ครับ ปิ้งส่วนหางให้มันนิดนึงนะครับ ส่วนหางไปปลายหางเนาะ ครับก็เสร็จแล้วนะครับปลาดุกเรานะครับนี่ครับปลาดุกย่างปลาดุกปิ้งแล้วเนาะแล้วก็นี่ครับอันนี้ตำแตงนะครับ ตำแตงเนาะ เรา เนาะกินกับเนาะ ปิ้งปลาดุกเนาะย่างปลาดุก กับข้าวสวยข้าวสวยร้อนๆนะครับ ปลาดุกเราเนาะ โหยน้ำลายไหลเนาะหน้าตานี่เป็นแจ่วเนาะ น้ำพริกเราเนาะ เนาะร้อนๆย่างมากินร้อนๆนะครับอร่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เนาะ เมนูเราก็เป็นปลาดุกย่างนะครับเนาะปลาดุกปิ้ง ปิ้งปลาดุกเนาะ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปตอนที่เราลงอะไรคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะฝากกดกระดิ่งสั่นไว้ด้วยเด้อ จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะเวลาเราลงคลิปใหม่ๆโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย